สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ Suzuki Celerio Compact Eco Car สุดคุ้มค่า รถจักรยานยนต์ Alphavolantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Morning Max อาหารเสริมชงดื่มแก้แฮงก์สดชื่นเต็มที่ได้ทุกเช้าด้วย Morning Max
มา ก็ต้อนรับทุกคนเข้ามาในช่วงพักครึ่งนะครับ
ครับ
ก็พี่ตุ้มเป็นไงบ้างพี่ 1-0 อาร์เซนอลนำอยู่ เกมครึ่งแรก
ถ้าดูจริงๆอย่างที่เราบอกว่าดูแล้วเบื่อ ที่ดูวันนี้นะ แมนยูก็ทำได้ดีนะ
ครับ
ครับ
ก็เสียไปลูกเดียวไอ้ลูกที่
พลาด
กองหลังเนี่ยมันต้องชิดกว่านั้น ไม่ให้เขาโยนไม่ให้เขามาตัดมาง่ายๆ
อ่า
ครับ
อ่าอ่า
แล้วก็อยู่วิธีการเข้าท
ครับ
อืม
ำตอนเหลือตอนนี้เหลือตอนเข้าทำเฉยๆ
อืมอืม
ครับ
ไอ้ตอนต่อบอลเนี่ยโอเคคุณจะให้มันไปรีบเลยอ่ะ
อืม
อืม
มันไม่เคยเล่นแบบนั้นมาก่อน
อ่า
อืมอืม
แต่วันนี้ก็กล้าต่อบอลกันก็โอเค
อืม
คือเสียน้อยอ่ะ
อืม
อ่า
เปรมว่าไงแมนยูไนเต็ด
ก็ดีดีเกินคาดส่วนหนึ่งก็คืออาร์เซนอลพอได้ประตูขึ้นนำแล้วก็ปล่อยให้แมนเต็ดเล่นไปเพราะว่าไม่ได้อันตรายอะไร
อืม อืมอืม
อ่ะ
อืม ก็จริงๆเกมวันเนี้ย ผมว่าอาร์เซนอลมันดูเกร็งๆเหมือนกันนะ
อืม
มันแบบว่า โอเคแมนยูไนเต็ดก็มาดีด้วยมาสู้ช่วงแรกอ่ะผมว่าแมนยูไนเต็ดเล่น
คือ
สู้ดีเลย
ใช่
มีลูกขู่มีแบบบอลมันแนวตรงมัน
มันทะลุช่อง
คือ
มันก็ทำให้อาร์เซนอลต้องระวัง
ช่วงแรกๆอ่ะ
ครับ
หลังแมนยูจะเล่นง่าย
อ่า
อืม
อาร์เซนอลไม่ค่อยบีบมาก
ครับ
ยังต่อให้กลางได้สบายๆต่อให้กลางเพราะตอนหลังผู้เล่นอาร์เซนอลไม่ปล่อยให้
อ่าใช่ใช่ใช่ เดินละ เดิน
อ่า
บีบบีบบีบไปแต่ก็โอเคมันไม่โยนเลยไม่
อ่า
อืม
จำเป็นคือถ้ามันให้ไม่ได้จริงมันไม่โยน
อืม
แต่นี้ แมนยูจะต้องออกการ์นาโชเยอะๆผีเยอะสังเกตนะของอาร์เซนอลไปทางขวา
ครับ ครับ
แต่ทางแบ็กซ้าย
อืม
ซาก้า
แมนยู
อืมอืม
อ่า
มันไปแล้วอันตรายตรงนั้นนะ
อืม
อ่า
ไปแล้วผ่านได้ผ่านได้เพราะฉะนั้นการ์นาโชเนี่ย
อืม
โดนอาจจะโดน ผู้เล่นของอาร์เซนอลเยอะไปหน่อย
อ่า
อืมกาโชซ้ายใช่ไหมก็ไปดวลกับพวกเบนไวท์พวกอะไรพวกนี้
ต้อง ต้องหลายด่าน
อ่า
เนี่ยตอนแม็กโทเนกับฮอยลุนก็ ยังหาทางแบบที่จะเข้าทำอะไรยังไม่ได้ไง
แทบ แทบไม่ได้ประสานงานกันเลยอ่ะเออ
อืมอืม
แต่ถ้ากลางเกิงเนี่ยพยายามจ่ายบอลกันโอเคแล้วก็ดูทุก
อ่า ครับ
แล้วทาง
ครั้งเนี่ย
เออ
แมนยูก็ไม่ได้เล่นอย่างเงี้ย
ครับ
ทุกครั้งจะช้ากว่านี้เยอะแต่วันนี้ก็ถือว่า
อืม
อาร์เซนอลเนี่ย 1-0ไม่ปลอดภัย
อ่า
นำแค่ลูกเดียว
ครับ
ไม่ปลอดภัย
อืมฮึ
ทางขวาแล้วมีทางขวาแมนยูไนเต็ดไออามัด
อ่า
เป็นไงบ้างอามัด
อามันดี
ได้มันกล้าเล่นนะ
กล้าเล่นกล้าหลอกกล้าอะไร
กล้าเล่นดีนะ
ก็ไปกับบอลดี
ดี
เออเออ
อาบัตดี
เพียงแต่ว่ามันถอยหลังกับขวางสนามเยอะไปหน่อยไง
ใช่
เออ
มันยังไม่มีที่ข้างหน้า
อืม
เพราะอาร์เซนอลเนี่ยมันไม่ปล่อยให้พื้นที่หรือไม่ปล่อยให้ผู้เล่นของแมนยูเนี่ยเล่นง่าย
ครับ
อืม นะ ก็ ถ้าว่าในเกมเนี้ย45 นาทีก็ถือว่าแมนยูไนเต็ดก็ดูแล้วทำได้ดีดีเกินคาดว่าแบบ
ครับ
ใช่
โอ้ไม่ใช่ว่ามาโดนกดอยู่ข้างเดียว
อืม
ใช่
เพราะว่าภาพก่อนเกมเนี่ยคิดว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นแบบนั้นด้วยฟอร์ม ด้วยรูปเกมที่มันออกมาหลายๆเกมอะนะทีนี้ก็ต้องมาดูว่าการแก้เกมของเทนฮากมันจะเป็นยังไง
ครับ อืม อืม
ใช่ไหมในช่วงพักครึ่งเงี้ย
ใช่
นะ บางทีจังหวะ มันต้อง ครึ่งหลังอาจจะได้เห็นบอลที่มันอาจจะ ต้องกล้าได้กล้าเสียขึ้นแล้วล่ะเพราะว่ามันครึ่งแรกมันก็ยังแบบ
เร็ว อ่า อืม
ช่วงหลังๆช่วงท้ายๆเนี่ยก็ ไม่เสี่ยงก็ไม่จ่าย
ครับ
ไม่เสี่ยงไม่จ่ายผ่านบอลไป
แต่อย่างน้อยบอลก็ยังเข้าในเขต
ไม่เสี่ยงก็ไม่จ่ายถ้าจ่ายก็เดี๋ยวพลาดแล้วก็เดี๋ยวไปโดนลูกที่สองยิ่งหนัก
อ่า จบเลยนะ
นะ
ไปซ้ายต้องดูแล้วล่ะอย่าไปปล่อยให้ไปง่าย
ครับ
ก็แต่ว่าประตูที่เสียมันก็ความ เลินเล่อนิดเลินเล่อไหมพี่กาเซมิโร่ลูก
คือ
โหแล้วถ้าเราดูภาพช้าเราจะรู้เลยว่าคือ
นั้นเดิน
มันประกบได้
อ่า
อย่าให้เขาผ่านประกบแล้วเข้าไปใกล้เลย
มัน
ไม่จังหวะกาเซมิโร่ก่อนนะพี่จังหวะมันไม่ล้ำหน้าที่กาเซมิโร่ห้อยอยู่คนสุดท้าย
คือ เหมือนปฏิกิริยาช้า
ไอ้จังหวะประกบของพี่ตุ้มคือ
เออ
จอห์นนี่อีแวนจังหวะที่ผ่านเข้ามายิงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
แต่นี่คือตั้งแต่ครั้งแรกสุด
คือบอลมันไปแล้วอ่ะ
ที่มันไม่ล้ำหน้าเพราะว่ามีกาเซมิโร่ห้อยอยู่
เออ เกิดค่อยๆค่อยๆคืบคลาน
นั่นแหละมันถือว่าเลินเล่อไหมพี่แบบเดิน
เหม่อ
เขาไม่เหมือนถึงว่าไม่จ็อกขึ้นไป
เพลินไปหน่อย ไม่ไปลายกับเพื่อนเออ
ไม่วิ่งขึ้นไปเพื่อ ลายมันก็เลยแบบว่าเขาเดินน่ะ
มัน
โอ้ห่างเยอะและฮาแวร์ตมันก็เพิ่งเดินกลับไปอ่ะ
ใช่พาแบบเลยชูมือเรียกเลยนะ
แล้วเพื่อนเพื่อน เออเพื่อนมันยืนว่างคนเดียวอ่ะ
ลูกเนี้ยที่ล้ำหน้าเนี่ยก็คือเดี๋ยวคงได้เห็นภาพช้าเดี๋ยวพี่ตุ้มช่วยดูหน่อยแต่ว่าโอเคจังหวะชะลอ
เนี่ย
มันควรต้องมีคนไปไอ้จอห์นนี่อีแวนน่ะควรต้องไปชะลอไปชิ
คือ ต้องไปก่อน
จะชิดประชิด
ดฮาแวร์ตไม่ให้มันจ่ายง่าย
ไม่ใช่
เพราะว่าข้างหลังอ่ะอาราบัตมาซ้อนแล้วปรากฏว่ากินได้สองเลย
อ่า อ่า
อ่า
แล้วมันชิดง่ายไม่ใช่
ใช่
เนี่ยในพี่ตุ้มเนี่ยขึ้น
ชิดยาก เดี๋ยวดูนะมันชิดง่ายเข้าไปเลยเข้าไปเลย
คือกาเซมิโร่มันขึ้นไม่ทัน
เออเข้าไป
เนี่ย
เรียกไป
เลย
แล้วไปจ้องไปจ้องพอผ่านไปเงื้อไปอย่างเงี้ยก็ไม่ทันแล้ว
เนี่ย แล้วเนี่ย
ก็เลยทำให้ทอสซาเนี่ย
แล้วพอ
เออ
ช่วงเวลานั้นน่ะที่จ้องมีเวลาเนี่ย
อืมอืม
โอ้
ทอสซาวิ่ง sprint มาเลย
อืม
ใช่แล้ว เออ
เนี่ยไป
เนี่ยยืนห่างไหมล่ะ มันเข้าใกล้ได้เห็นไหมมันเข้าใกล้ได้
ห่างแล้วถอย ไม่ควรถอย
อืม
เออ
อ่ะ
แล้วก็
เขายืนผ่านสบายๆอ่ะ
ก็ ในมุมผมนะก็คือตั้งแต่กาเซมิโร่นั้นเรื่องแรกอาจจะเลื่อนไปหน่อย
อืม
คือไม่ใช่ว่าเขา 100% หรอกแต่ว่า
อ่า
มันน่าจะแบบ ลูกเนี้ยอย่างน้อยก็คือวิ่งขึ้นไป
อ่า
อืม
เพื่อให้มันมีลายล้ำหน้าเพราะว่าเพื่อนมันขึ้นไปหมดแล้วใช่ไหม
อ่า
อืมใช่
แต่มันเร็วพี่จังหวะโอนาน่าเตะไปอ่ะ มันไปเข้าอาร์เซนอลเลยไงไอ้เบนไวท์มันเบิ้ลกลับมามัน
อืม เออ
auto เลยไง บอลมันไม่เป็นของแมนยูไงเออ
พี่ว่ามันควรจะเร็วกว่านี้อ่ะตรงนี้ลูกหนึ่งแล้วก็พอโอเคมันหลุดมาแล้วไม่ล้ำเนี่ย
ใช่ อืมครับ
แมนยูไนเต็ดการ
การ
ตอบสนองตรงนั้นทำยังไงนะก็คือ
ป้องกันช้าเออ
ช้าไปไม่ชะลอให้เขา ก็เสียประตูแต่ว่า มันก็แค่ลูกเดียวเองนะที่เห็น
ใช่
เห็นลูกเดียวชัด
ชัดๆนะ
ลูกเดียวก็เป็นความผิดพลาด
ลูกเดียวที่เห็นชัดๆความผิด
ๆอืม
ด้วยแหละเออ
พลาดด้วย มันไม่ได้แบบว่าโอ้โหต้องเสาคานมาช่วยแบบมีโอนาน่าต้องแบบออกงัด
ไม่ไม่
super save ออกมา
ก็ยังไม่ได้เซฟอะไรเลย
ไม่มีก็ถือว่าปิดโอกาสของอาร์เซนอลได้ดี
ครับ
ก็ต้องมองแบบนี้นะ ก็ยังมีโอกาสนะครับแฟนแมนยูเต็ด
ยังมีโอกาสยังมีโอกาส
นะ
โอ้โห
โอ้ครึ่งแล้ว ตัวสำรองอะไรต้องใช้ไหมคือมีพี่ตุ้มมองว่ามีตรงไหนที่มันต้อง เสริมต้อง
ก็ตัวสำรอง
ไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยของแมนยูเต็ดก็ไอ้โอ้โหเนี่ย
มันดาวรุ่งทั้งนั้นเลยเนี่ย
เดี๋ยวหมุนครับเดี๋ยวหมุน
มีคือตัวที่เป็นชุดใหญ่เนี่ยก็จะมีอีริกเซนมีแอนโทนี แค่เนี้ย ใช่ไหม
ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ว่า
ที่เหลือเด็ก
จำเป็นจะต้องเปลี่ยนตอนเนี้ย
อืม
ใช่
แต่ว่าต้องดูอามัดเมื่อกี้ล้มไปเจ็บขนาดไหน
อืม อืม
เออแล้วก็
โอ้โหที่เหลือนี่ใครวะเนี่ยคอเยอร์วิทลี่
มันเหมือนบอลในยูทคัพอะพี่ นะรายชื่อ
ขาดเยอะขนาดนี้เลยนะ
แอนโทนี่ก็
เหนื่อยเลยนะ
ต้องมากินตัวบ้างป่ะ
แต่ว่า
อืม
ไม่ดูอ่ะ
ขวาซ้ายมันก็เดียโลกับคานาโชก็ยังโอเคอยู่นะ
ใช่ใช่
เออ
มันเออ
โด แบ็คทอมฮอยลุนเป็นไงฮะ
แม็กคอมกับฮอยลุนก็พยายามจะเล่นนะแต่ว่าผู้เล่นของอาร์เซนอลมันเยอะ
เออ เออมันอยู่ในวงล้อมเขา
เวลา ได้บอลไม่เคยได้แบบ ว่างๆเลยอ่ะ
ได้เล่นง่ายๆอะไรเงี้ย
ไม่เคยได้ มันต้องจากปีกหลบแบ็กมาแล้วก็มาเล่นอ่ะ
ครับ
ถึงจะมีโอกาส
ทางเดียวเลย
แม็กเนี่ยพยายามมากพยายามจะพลิกพยายามจะอะไร
อืม
ไอ้ลูกที่ยิงเท้าซ้ายเสียดาย
<laughs> เออ
ที่ยื่นเริ่มล้มก่อนนะเนี่ยลูกเนี้ยเห็นไหม
มีโอกาสอยู่หนเดียวเลย อันนี้ฮอยลุน
มันไปลื่นนะ
ไปลื่น
นี่ฮอยลุน
พอจะยิงไปลื่นเนี่ย
อันนี้ฮอยลุน
ทางดีเลยลูกเนี้ย
เสียอันนี้มองพื้นเลย เสียดายได้โอกาสช่วงนาทีที่4เองนะ
ตอนนั้นอาร์เซนอลยังตั้งตัวไม่ติดเลย
ใช่ ใช่
เนี่ยปาเต้เกือบ
เดี๋ยวไปดึงจังหวะจะไปหลบ
อื้อหือ
เสียดายลูกนี้
ไม่งั้นสวยเลยนะวางแล้วมันลื่นวางเท้าแล้ว
เนี่ยลื่นล้มพอดีไหม
เออ
ลื่น ส่วนอาร์เซนอลนี่โอ้โหเรียกว่าขุมกำลังก็ตัวหลักตัวเสริมนี่ ได้เลยแล้วสถานการณ์นำอยู่ด้วยนี่ก็น่าจะเล่นสบายครึ่ง
ครับ
ผมว่าเขาคิดก็ต้องคิดเยอะนะ
หลังนะ
อืม
จะเอาแบบ 1-0 หรือว่าเอา2ประตู
มันยังไม่ชัวร์ มันยังไม่
ใช่
มา
ชัวร์เพราะแมนยูเที่ยวนี้มัน
ใช่
มีโอกาสเหมือนกันอะเห็นไหม
จ้า
มีการเข้ามาในเขตอะ
คือที่โอกาสของแมนยูไนเต็ดในช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยสัก10นาที15นาทีครึ่งแรกเนี่ยมันน้อยลงแทบไม่มีเพราะการเล่นของอาร์เซนอลด้วยใช่ไหมพี่
ก็คอง ใช่
มันลงไปเล่น
เขาแผงหลังอาร์เซนอลเนี่ยคือไม่ทิ้งกัน
ไม่ไอช่วงที่แรกๆที่แมนยูไนเต็ดได้ยิงเยอะๆเนี่ยเพราะว่าเกมรับอาร์เซนอลมันยังหลวมหรือ
อ่า ครับ
ใช่
ว่า
มันยังไม่ได้แน่นอ่ะมันข้างหน้ามันยังไม่ถอยอะไรเงี้ยเออ
พอมันเริ่มบีบไปข้างหน้าเนี่ยบีบไปกองหลังเนี่ยสังเกตอ่ะโอนาน่าเข้ามาเล่นบ่อยแล้ว
อ่า ครับอืม
ตอนแรกๆเนี่ยกองหลังเล่นต่อกับกลางได้
อืม
นะอ่ะก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อในครึ่งหลังนะว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูลืมไปดูคอมเมนต์หน่อย
ครับ
ดูคอมเมนต์ด้วย
นะ คอมเมนต์ว่ายังไงกันบ้างเดี๋ยวดู อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึงเข้าไม่ได้ แป๊บนี่ คอมเมนต์ทางเพจนะ นี่ ไหน ผีถล่ม 3-1 ชิวๆ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ยูทูบช่วงนี้เหมือนมีปัญหานิดหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวแก้ไขเอาได้แล้วนะครับ เอา คาซาโลมาเล่นกลาง <laughs> คาซาโล
กาเซมิโร่
คือหมายถึงคาเซมิโร่ป่ะ
คาเซมิโร่
อืม
เอาคาเซมิโร่มาเล่นกลางคู่เมนูแล้วก็เอาดาวรุ่งไปยืนแทนแค่นี้เกมก็ดีขึ้นแล้วอ๋อ
ก็น่าลอง
ความคิดก็ใช้ได้นะ
ก็น่า
หมายถึงว่าไอ้กองหลังใช่ไหมตำแหน่งกองหลังก็ความวาร่าแต่ความวาร่ามันเพิ่งหายเจ็บใช่ไหมที่เปรมบอก
ซึ่งหายเจ็บเพิ่งหายเจ็บ
นะ นะครับ นอนเล่นเกรงๆก็
เก่งเก่ง
ใช่ช่วงหลังๆเริ่มไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
ครับ อย่างว่าแหละ
เซ็งเหมือนกันนะ
อย่างว่าแหละ
เขาเอาผลน่ะ
นัดนี้ลงสนามด้วยการเป็นที่สองนะที่ผ่านมาหลายสัปดาห์นะ
อืม อืม
คือเตะก่อนเขาตลอด
อืม
เตะแล้วแมนซิตี้เขาชนะไปด้วยไงแล้วนี่มันจริงๆเกมเยือนแมนยูเต็ดมันไม่ง่ายหรอกใช่ป่ะบอลแบบบอลมันบอลศักดิ์ศรีด้วย
อ่า ใช่ ครับ
ใช่ใช่
ไม่ง่ายนี่ยังดีว่านำนะเนี่ย
คือเล่นแล้วยังมีของอยู่วันเนี้ยให้ดูแบบครึ่งแรกเนี่ย
อืม อ่า
ก็เดี๋ยวลุ้นครึ่งหลังแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ในช่วงนี้เดี๋ยวโปรโมทหน่อย
ครับ
นะ Watch Party นะเกมปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกนะครับวันอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์ที่
อ่า
19 พฤษภาคมเนี่ยก็รายการ Soccer Party ขยี้บอลสดของเราไม่ได้ ไม่ได้มาไลฟ์ในห้องส่งนี้นะ
ครับ
ยกขโยงกันไปนะครับที่
อืม
Falls in Love นะครับเกษตรนวมินทร์นะครับ
ครับ
บอลเตะ4 ทุ่มแต่ว่าไปเจอกันได้ตั้งแต่6 โมงเย็นเลย
ครับ
นะครับพี่จอมพี่ชี่โกตีเฮียเต็กนะครับก็จะไปร่วมอำลาครอปด้วย The Klopp End เราตั้งชื่อว่า The Klopp End
พี่ดูสัญญาด้วยใช่ไหมพี่
ไปดูสัญญานะครับ <laughs> นะฮะอ่ะก็ใครที่สนใจก็ชวนเพื่อนๆนะไปเชียร์ฟุตบอลไปล่ำลาครอปกัน
ครับ
นะครับ ที่ Falls in Love นะเกษตรนวมินทร์นะแล้วก็ในงานเนี่ยก็จะมีเรียกว่า ร่วมสนุกกันมีกิจกรรมนะครับแล้วก็ลุ้นรับเสื้อ ลิเวอร์พูลลิขสิทธิ์แท้นะ
อืม
ของฤดูกาลใหม่
อ่า
ซึ่งก็สวยดีเหมือนกันนะเสื้อใหม่เห็นหลายคนใส่ละ นะครับเป็นลายเส้น เขาบอกได้แรงบันดาลใจมาจากปี 84ชุดนั้นที่ได้แชมป์ยุโรปนะครับอ่ะก็
ย้อนยุคเนี่ย ครับ
เจนครอปนะล่ำลากันละนะครับเร็วเหลือเกินแป๊บเดียวตัวเขาเองก็คงใจหายนะพี่ตุ้มตัวครอปอ่ะ
อืม ครับ อืม
นะ
จริงสมัยเนี้ยว่าโค้ชจะอำลามันบอกเร็วอะ
ก็แบบ
อืม
บอกเร็ว
บอกเร็วคือยังไงพี่
บอกเร็วไป
ออกมาถึงครอปใช่ไหม
อ๋อ
อืมบอกเร็วไป
อ๋อ ประกาศตอนนั้นเขากลัวว่าข่าวมันหลุดไงมันปิดไม่ได้ไงทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่บอกตอนนั้นเนี่ย
อืม
เดี๋ยวข่าวมันเริ่มพอเป็นเริ่มเล็ดลอดไปอ่ะรั่วไปเนี่ยมันกลายเป็น เพราะตอนนั้นนักเตะไม่มีใครรู้นะ
อืม
อืม
ถ้ารู้จากปากเขาก็ดีกว่าอะไรแบบนี้เขาคิดว่าเขาคงแบบมันปิดไม่อยู่อ่ะข่าวพวกนี้
ครับ
ว่ามันก็ต้องสโมสรก็ต้องเตรียมพร้อมในการหาโค้ชใหม่หาอะไรสถิติครึ่งแรกก็คือโอกาสยิงของแมนยูไนเต็ด8ครั้ง
โอ้
ตรงกรอบ
ศูนย์ครับ
0
<laughs>
เออ ไอ้คือ ตัวเลขออกมาดูดีนะ
8แล้วก็ครองบอล
เออ
55%
แต่เนี่ยไอ้จังหวะที่คาดหวังประตูเนี่ยไม่ถึง50%เลย
ไม่ถึง ค่า expect goal x goal xg อ่ะ
อ่า
ก็น้อยกว่า1ทั้งคู่แหละอาร์เซนอลก็ด้วย
ก็อาร์เซนอล ก็มีลูกเดียวเนี่ยลูกเข้าเนี่ย
อาร์เซนอลก็น้อยลูกนั้นแค่นั้นเอง
นั่นแหละนั่นแหละ
นะอ่ะแล้วก็เจลีกนะครับในฤดูกาลนี้ก็ยังโอ้ฤดูกาลนี้สนุกพี่ตุ้ม
ครับ
อืม
เปรมฤดูกาลนี้ลุ้นกันหลายทีม
ก็ไอ้ทีมนำนี่ก็มาจากไหนไม่รู้ฮะมาชิดะเออ
มาชิดาเซเวีย แล้วนี่ก็ไอเซเลโซก็เพิ่งหล่นไปคือ
ครับ
ฤดูกาลที่ผ่านๆมามันจะไม่ฟอนตาเล่ก็มารินอส
มันจะล็อกเป้าได้ว่าทีมนั้นเดี๋ยวนี้
บางฤดูกาลนี่คือนำม้วนเดียวจบบางฤดูกาลก็แข่งกัน2ทีมอะไรเงี้ยฤดูกาลนี้มองไม่ออก
อ่า อ่า ครับ
มีไม่ต่ำกว่า 6-7 ทีมเนี่ยตอนนี้นะครับ
ใช่
สนุกนะครับแล้วก็ใครสนใจก็ซื้อแพ็กเกจของAIS Play ได้นะครับสยามสปอร์ตถ่ายทอดสดผ่านทาง AIS Play นี่แหละนะครับแพ็กเกจก็มีทั้งรายฤดูกาล599
ครับ
บาทนะแล้วก็รายเดือน69 บาทใครที่ซื้อแพ็กเกจรายฤดูกาลเนี่ยยังได้สิทธิพิเศษนะครับ ลุ้นไปทัวร์ไปเที่ยวญี่ปุ่นฟรีๆ
โอ้
นะแล้วก็ไปดูฟุตบอลเจลีกแบบติดขอบสนามเลยนะครับก็จะแจกทั้งหมด4รางวัลรางวัลละ2ที่นั่งมูลค่ารวม640,000 บาทนะก็สมัครแพ็กเกจรายฤดูกาล599 บาทเนี่ยแล้วก็ มีสิทธิ์อยู่ในมือแล้วแต่ว่าไปแสดงสิทธิ์นิดนึงไปลงทะเบียนนะครับสแกน
อ่า ครับผม
QR code ตรงเนี้ยแล้วก็ไปลงทะเบียนได้นะครับ
อืม
ถึง 15 พฤษภาคมนะแล้วก็วันที่ 15 มิถุนายนประกาศรายชื่อผู้โชคดี
อืม
ทาง Facebook
โอ้ยไม่กี่วันละนะฮะ
ของ Siamsport นี่ก็เหลืออีกเนี่ย2วัน
ครับ
2-3 วัน
สองครับผม
นะครับอ่ะก็ขอให้โชคดีกันนะครับ เที่ยวญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้ตั๋วญี่ปุ่นตั๋วเครื่องบินไปญี่ปุ่นก็ โหดนะพี่ตุ้มแพงนะ
อืมแพงนะเนี่ย
ลุ้นลุ้น
โอ้เขาบอกว่าจะ
ลุ้นงานนี้ดีกว่าพี่
ลุ้นงานนี้เลยนะครับเอาละ
อ่า
ก็เดี๋ยวเรา ไปดูครึ่งหลังแล้วก็กลับมาพูดคุยกันในช่วงหลังจบเกมครับ
จะมาละจะมาละ
ครับ
สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ Suzuki Celerio Compact Eco Car สุดคุ้มค่า รถจักรยานยนต์ Alphavolantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Morning Max อาหารเสริมชงดื่มแก้แห้งสดชื่นเต็มที่ได้ทุกเช้าด้วย Morning Max